มึงไม่ได้หรอกไม่มีทางได้เป็นหรอกผมบอกให้มึงไม่ต้องมาหวังเป็นนะ
อืม
ชาติหน้าตอนบ่ายๆเฮีย ถ้าคิดแบบนี้
เขาบอกกระแสดีมากนะพี่ชัดเขาบอกกระแสดีมากนะตอนนี้พรรคประชาชนอ่ะ
อะไรนะ เหรอกระแสดีตรงไหนอะแถวไหน
เออ
กระแสดีแถวไหนแถวนิด้าโพอ่ะ
เออ
นิด้าโพนิด้าโพของใครอ่ะ
ครับ
โอ้โธ่
แถวหน้าทีวีด้วยแถวกองเชียร์ด้วยประมาณนี้นะเขาบอกว่าโอ้โหสุดยอดเลยตอนนี้
แม่ อืม เอ้า ก็ไอ้เหี้ยก็นักข่าวทั้งนั้นเลยก็แดกส้มกันแดกส้มกันท้องป่องกันเลยแล้วเป็นไงอ่ะ
นะฮะ
มาหน้าด้านออกกันแล้วเป็นไงอ่ะ
เออ
ได้อะไรมั่งอ่ะ
อืม
บอกแล้วไงกระแสก็คือกระแส ก็เปรียบเทียบจากมหาดไทยคราวที่แล้วครับเสี่ยหนูมาเป็นทำอะไรได้บ้าง
ได้ ครับ
จับอะไรฮะให้ตัดไฟก็ยังไม่กล้าเลย
เออ
ให้จับก็ยังยึกยักยึกยักยึกยักไม่รู้รออะไร
เออ
รอลูกพี่สั่ง แอนอกรับไหมไม่เอาแต่พอคุณภูมิธรรมมาพี่อ้วนมาวันเดียวก็จับแม่ให้หมด
ครับ
แต่เสือกมาบอกมีคนโอดควรนะสสพรรคพรรคภูมิใจไทยมาอกคงอกควรกันอีกว่าอย่าอย่าอะไรอย่าจองล้างจองผลาญอย่าอย่าใช้อคติเขาไม่ใช้อคติครับตอนมึงอยู่มึงไม่ทำ
อืม ครับ
ตอนนี้มึงไม่อยู่ไม่ต้องมาโอดควรนะกูก็ไม่สนเหมือนกัน
อืม
บางครั้งการนับถือก็คือนับถือ แต่อันไหนไม่ถูกต้องกูก็เอากูก็ชนเหมือนกันไม่สนหรอก
ครับ
อันไหนบ้านเมืองจะทำให้คนไทยอยู่เย็นเป็นสุขให้ครอบครัวเขากลับไปคืนคืนสู่ความเป็นครอบครัวไม่ใช่ให้เด็กติดยา
อ่า
กัญชาคือยาเสพติดไม่ใช่กัญชาคือนะรักษาในการแพทย์ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือยาเสพติดเนี่ยแหละ แล้วไม่ต้องมาบอกฮะทำให้ดีก็ดีก็แม่งดีไหมล่ะตอนเนี้ย
<chuckles>
ขายกันอัดกันนะอย่าดูดกันเห็นดูดกันเนี่ยตาม ตามมาไปดูดิตามคอนเสิร์ตแต่ดูดกัญชากันทั้งนั้นแต่ก่อนดูดบุหรี่
ครับ
เราต้องมองกันครับรัฐบาลอยากให้ทุกคนนะอยากให้ทำให้สำเร็จสำเร็จ Intertain Complex เนี่ยก็ถ้าสำเร็จขึ้นมาเนี่ยแล้วผมบอกให้คนไทยทำงานเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยถ้าเปิดก่อนเนี่ยลำดับแรกเจ็ดที่เนี่ยคนเราทำงานทั่วประเทศไทยเนี่ยทำงานนะผมบอกให้นะเจ็ดที่เนี่ยทำงานเป็นแสนคนนะครับ
ครับ
แล้วพ่อค้าแม่ขายสามารถขายของได้อีกข้างในอีกเท่าไหร่ครับ
อืม
ข้างนอกอีกเท่าไหร่ครับ จะเปิดแผงลอยข้างนอกอีกเท่าไหร่ครับข้างนอก entertainment ซึ่งจะต้องมีที่อยู่แล้วคุณก็จะใช่ไหม
ครับ
บ้านเราเนี่ยคนมาขายของถ้าตั้งเป็นอาณาจักรเขาทำได้เลยเหมือนตลาดนัดคนเดิน เสร็จแล้วก็ท้องที่ก็มาเก็บค่าที่เขาไปถูกไหมจัดระเบียบคนก็มาเที่ยวกันเดินมันก็เหมือนสมัยก่อน มาเดินสวนจตุจักรแต่นี่มาเดินหน้า Entertainment Complex
ครับ
เห็นไหมสถานท่องเที่ยวมันมีครับข้างในแพงหน่อยข้างนอกถูกหน่อย
อืม
มันไม่ยากหรอกครับอันนี้มันเป็นธรรมดาของการค้าขาย แต่ถ้าเราไม่ทำวันนี้แล้วจะทำวันไหนล่ะ มึงไม่ได้หรอกไม่มีทางได้เป็นหรอกผมบอกให้มึงไม่ต้องมาหวังเป็นนะ
อืม
ชาติหน้าตอนบ่ายๆเฮีย ถ้าคิดแบบนี้
เขาบอกกระแสดีมากนะพี่ชัดเขาบอกกระแสดีมากนะตอนนี้พรรคประชาชนอ่ะ
อะไรนะ เหรอกระแสดีตรงไหนอะแถวไหน
เออ
กระแสดีแถวไหนแถวนิด้าโพอ่ะ
เออ
นิด้าโพนิด้าโพของใครอ่ะ
ครับ
เออโธ่
แถวหน้าทีวีด้วยแถวกองเชียร์ด้วยประมาณนี้นะเขาบอกว่าโอ้โหสุดยอดเลยตอนนี้
แม่ อืม อ้าว ก็ไอ้เหี้ยก็นักข่าวทั้งนั้นเลยก็แดกส้มกันแดกส้มกันท้องป่องอะไรแล้วเป็นไงอ่ะ
นะฮะ
มาหน้าด้านออกกันแล้วเป็นไงอ่ะ
เออ
ได้อะไรมั่งอ่ะ
อืม
บอกแล้วไงกระแสก็คือกระแส
ครับ
แต่ใครทำความดีเนี่ยความดีมันคงทนอยู่แล้ว
อืม
เขาเห็นกันอยู่แล้วใครทำอะไรมันก็ได้อะไรได้อย่างนั้น
ครับ
มึงจะมาตั้งเองตั้งนายกมึงพูดออกมาแต่ละดอกดูดิตั้งนายกชั่วคราวพ่อมึงเขาสอนเนี่ยมีในรัฐธรรมนูญเนี่ย
เออ เพื่อ เพื่อเป็นทางออกของประเทศเขาบอกไงโอ้พูดซะสวยหรูเลย
ทางออกของพวกมึงเนี่ยอยากเป็นรัฐบาลทางอ้อมไอ้ควาย
เออ คือคือมันก็เป็นแบบอย่างอย่างหนึ่งแหละประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเป็นเขาเรียกว่านักวิชาการที่ไปไปยึดข้างใดข้างหนึ่งนะมันมันก็เลยเกิดความเสียหายกับประเทศ
เออ ขนาดดูคนบางคนนะผมบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ยที่ไม่เคยเข้าข้างรัฐบาลแต่เขามามองด้วยเหตุผลเขาเห็นแล้วเขายังมาพูดเข้าข้างรัฐบาลหมดเลย
อืม
พอได้รู้ความจริงเขาออกมาค้านเขาออกมาพูดเรื่องหัวสวออกมาด่ากันเช็ดเม็ดเลย
อืม
ผมไม่เอ่ยชื่อหรอก คุณดูเอาก็แล้วกันเขาไปนั่งพิจารณาแล้วไต่ตองว่าเอาไอ้ที่มันไม่ได้ผิดอะไรมันไม่มีอะไรที่ไอ้นั่นเข้าใจผิดกันไปเองเข้าใจผิดมันเองสิ่งที่จะทำ บ้านเมืองเราจะเจริญแบบไหนจะขึ้นยังไงจะไปยังไง ถ้ายังปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนี้เอาคนในไอ้ตรรกะคิดอย่างนี้มา ชิบหายหมดจะล้มล้างแม่งหมดจะล้มล้างการปกครองจะล้มล้างแล้วเอาพวกพวกมึงมันเป็นใคร
ครับ
ไอเด็กเมื่อวันซืนกันทั้งนั้น
อืม
ไอ้ประเภทแต่งตัวบางคนเป็นสสแต่งตัวพอหลุดจากออกสสออกจากประชุมมาโชว์นมโชว์อกโชว์เต้าในรถเปิดมาไอ้เหี้ย คาดอาศัยเดี่ยวมาโชว์นมทั้งนั้นหน้าอย่างส้นตีน แล้วอย่างเงี้ยมันเหมาะเป็นน่ะมันเหมาะเหรอ
อืม
ไปถ่ายรูปเซ็กซี่ มันใช่เหรอวะ ผู้แทนราษฎร
อืม
นั่งยกส้นตีนในรัฐสภาพูดจามึงวาพาโวย
อืม
ไปนั่งสูบบุหรี่ไฟฟ้า นี่เหรอวะเนี่ยตัวแทนประชาชนแล้วมึงบอกเนี่ยแหละ มึงปล่อยซะจนมึงทำให้ประเทศนี้มึงจะเป็นอะไรตะวันตกอ่ะจ้าจ๋าเหรอฝรั่งจ๋าเหรอไอ้เหี้ย
เออ
พอเขาจะมีคอมเพนอ่า sport complex complex entertain มึงบอกว่านี่อบายมุข
เออ ทั้งทั้งที่
อ้าว
ตัวเองก็เสนอ เป็นนโยบายเหมือนกัน
เออ พอเขาทำมึงบอกไปแย่งของมึงแย่งของมึงตรงไหนอ่ะ
เออ ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงไม่ได้เป็นรัฐบาลสักห้าสิบปีนะประเทศชาติไม่ย่ำต๊อกเหรออันนั้นก็ของมึงอันนี้ก็มึงของมึงไง
เออ อืม
เออ ก็แปลกนะ
นี่ไง เพราะถึงบอกไงผมถึงบอกนี่ไง เวลามันพูดอะไรแล้วมันก็ลืมที่มันให้คำพูดอะไรไว้แล้วก็ลืมตัวเองพอถึงอีกวันแม่งพูดอีกอย่าง
ครับ
เวลาพูดโอ้ยทำเป็นแสนรู้หมดแต่เวลาเนี้ยไอ้เหี้ยพอบอกมึงพูดเงียบหมด เปล่าบอกไม่ได้พูด
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกตอแหล
<chuckles>
อย่างนี้เขาเรียกตอแหล
เออ
นะผมเป็นผู้ชายก็ไม่อยากว่าหรอกบางคนก็บอกผมปากจัดเอา
อืม
บางครั้งมันก็ต้องปากจัดมั่ง
เออ
พูดแล้วต้องรู้ด้วยว่ามึงพูดหรือไม่พูด ถูกไหม
ครับ
เหมือนไอ้ศิลปินบางคนไอ้เหี้ยศิลปินไอ้เหี้ยน้ำเน่า แหมมานั่งไกวห้างพูด
เออ
ทำเป็นมึงเนี่ย เอ่อทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาตินะไอ้หน้าส้นตีน
อืม
แล้วเป็นไงไอ้สัตว์เปล่าลองเมา
<chuckles>
เมา เมาค้าง ไอ้เหี้ย
คือคือพวกนี้มันอยู่ใน
ไม่อยากด่าหรอก
มันอยู่ในจิตของมโนจริงๆนะพี่ชัดเออ
อ่า
วันนี้ผมเห็น
จิตใต้
อ่าผมเห็นไอติม
จิตใต้สำนึกของตัวเอง
อ่าผมเห็นไอติมมาแถลงข่าวเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่แหละโอ้ยโชนี่นี่คืออนาคตของชาตินี่คือ
เออเถอ
คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่โอ้ยเฮียเอ้ยนะ
ไอ้เหี้ยรอไปอีกสิบปีไอ้สัตว์
ไม่รู้จะ เออ
รอไปอีกสิบปีไอ้ส้นตีน แหมกัดกระดุมเม็ดแรกก็นี่ไงก็เพราะพวกมึงนี่ไงกัดกระดุมเม็ดแรกผิดมึงเลยโดนตัดสิทธิ์หมด ไอ้ส้นตีนเนี่ยมึงไม่มองอ่ะว่ามึงกัดกระดุมเม็ดแรกก็ผิดแล้ว
อืม
มึงอยู่ประเทศไทยไม่มึงอยู่ประเทศไทยนานหรือว่ามึงอยู่เมืองนอกนานวะไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีประเทศไทยไอ้สันดาน
ครับ
ไอ้เหี้ย ใช่ไหม
อ่ะ อ่ะพี่พี่ชัดขายของหน่อยขายของหน่อย
อ้าว
นะฮะเอาอีกรอบหนึ่ง
อ้าวแหมสมุนไพรเอ็นดีเนี่ยสุขภาพสุขภาพดีบางคนเห็นผมบอกทำไมหน้าตาทำไมขาวจั๊วไม่นั่นเลยทำไมเหมือนกับคนตีกอล์ฟมาออกกำลังกายมาทำไมตัวขาวก็ผมบอกแล้วไงผมกินเนี่ยสมุนไพรเอ็นดีเนี่ยตลอด
เออ ครับ อืม
นะในห้างให้ผมกินตลอดนะ
อืม
กินฟรีผมก็เลยต้องกิน
ครับ
นะครับเรากินมาตั้งนาน
ท่านใดที่ ท่านใดที่จะสนับสนุนพี่ชัด ที โอ ที นะครับเพื่ออ่าช่วยค่าน้ำมันแกด้วยแกไปรายการนั้นรายการนี้นะครับช่วยหน่อยนะครับนะ
ครับ บอกให้นะ เชิญไปเนี่ยผมไม่ได้เคยได้เงินได้ทองไม่เคยเอาเงินเอาทองใครนะครับ
ครับ
ผมไปช่วยด้วยใจฮะไม่ช่วยด้วย
อืม
สำหรับคนในที่คนเสื้อแดงที่เราบอกว่าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำมาเยอะ พอเราเป็นรัฐบาลเราก็สนับสนุนรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทย ช่วยกัน
ครับ
วันนี้ก็มีเขาเรียกว่าของดีๆมาให้ทานกันนะฮะ นะครับอันนี้เนี่ยเป็นของยาวนานแล้ว นะครับซึ่งเป็นผมที่ดังได้ก็เพราะยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีเนี่ยแหละครับ
ครับ
นะครับที่ดังกันได้หลายคนนะวิทยุชุมชนแต่ก่อนอยู่กันมามีรายได้กันมาก็เพราะยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีกันเนี่ย
ครับ ครับแต่ก่อนพวกผมขายเนี่ยเดือนหนึ่งห้าร้อยกว่ากล่องเลยนะ
นะ อ่าใช่ถูกต้องโอ้โห
ครับ
ได้กันนะ อันนี้สมัยผมอ่ะเนี่ยสมัยผมโดนคคสชจับเขาบอกคุณขายยาแคปซูลสมุนไพรอะไรเนี่ยทำไมถึงขายดีผมว่าเอาขายดีสิคนกินเยอะเพราะมันเป็นยา
ครับ
ผมก็อธิบายให้คสชที่เขาเขาอ่าสอบผมนะ
อืม ครับ
ผมพูดได้เลย ผมบอกเนี่ยผมอยู่ได้เพราะยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีรายได้ดี
ครับ
ราคากล่องละพันแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยแหละ
อ่า ครับ ถ้าถ้าท่านใดที่จะสั่งซื้อนะครับ
เนี่ยแหละครับมาแล้วครับ
เบอร์โทรศัพท์ของพิชัดนะครับ ศูนย์ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสามแปด
ครับ
สามสองหกเก้า เอ้ย เก้าหก นะครับเอาใหม่นะครับ
อ่าศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสามแปด สามสองเก้าหก นะครับเบอร์พิชัดพีโอที
ครับโทรมาได้เลยโทรมาได้เลย
หรือพี่น้องจำไม่ได้นะครับ เบอร์ผมนะครับ ศูนย์แปดศูนย์หกสามห้าสี่เจ็ดหกเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์
อืม
หกสามห้าสี่เจ็ดหกเจ็ด นะครับ เพื่อเป็นช่วยเป็นค่ารถ
เขาบอกว่า
ค่าน้ำมันให้กับพิชัดนะฮะ
เขาบอกว่าคุณคุณอะไรเนี่ยคุณไก่เขาบอก